เรื่องว่าคุณหิวแสงคุณก็โกรธอย่างเด็บอย่างดีซึ่งผมไม่ได้สนใจคุณไปแล้วจนกระทั่งผมว่าคุณแต๋วแตกตอนไหนรู้ไหมแตกตอนที่ว่าเรื่องที่คุณโรคระบาดนี้แล้วทำให้คนที่อยู่ในรายการมิสแกรนด์ของคุณเนี่ยที่สมุทรสาครและที่ RCA นั้นติดกัน10กว่าคนเกือบ20คนผมก็เป็นคนพูดเพราะว่าผมเป็นนักวิเคราะห์ข่าวผมให้ปัญญาคนผมไม่ได้เป็นนักด่าคนเหมือนคุณด่าอยู่ทุกวันนี้ผมพูดออกไปผมเพียงแต่เสนอว่าด้วยตรรกะและถามท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยผมบอกว่าในภาวะการโรคระบาดอย่างนี้ควรหรือไม่ควรที่เราจะยุติรายการอย่างเช่นการประกวดนางงามและผมไม่ได้พูดเฉพาะมิสแกรนด์ของคุณผมพูดถึงนางสาวไทยผมพูดถึงมิสยูนิเวิร์สเท่านั้นเองอ่ะพอคุณฟื้นรู้สึกตัวขึ้นมาทันทีคุณถล่มออกมาด่าผมเละเทะเพียงแต่คุณขี้ขลาดตาขาวไม่กล้าเอ่ยชื่อผมเพราะคนรู้ว่าในคำพูดที่คุณด่าผมนั้นเนี่ยถ้าคุณเอ่ยชื่อผมเนี่ยคุณเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทแน่นอนคุณก็เลยไม่กล้าพูดแต่ผมนี่กล้าพูดถ้าคุณพบคำพูดใดของผมหมิ่นประมาทคุณฟ้องผมได้เลยคุณณวัฒน์คุณฟ้องเลยผมมั่นใจผมชนะคดีคุณทุกคดีเพราะผมไม่ได้หมิ่นประมาทคุณจู่ๆคุณก็มาจากไหนคุณก็ไม่รู้คุณก็ต้องการบอกว่าตอนนี้คุณต้องการณวัฒน์เพื่อประเทศไทยและทำงานเพื่อประเทศไทยคุณบอกว่าคุณผ่านการตายมาแล้วคุณรู้สึกคุณเป็นคนใหม่แล้วคุณต้องการที่จะทำทุกอย่างเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วคุณก็เล่นงานต่อเลยคุณก็บอกทันทีเลยคุณบอกว่าเอา CP เหรอเอามา100 ล้านบาทมาให้ผมให้คุณธนินท์ เจียรวนนท์ส่งเงินมาเข้าโครงการของผมเองชื่อนวัฒน์เพื่อคนไทยแล้วก็คุณก็บอกผมจะแยกทำโครงการเป็นโครงการส่วนตัวนะครับไม่อยากให้ไปยุ่งกับบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นว่าสนับสนุนกันก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับเราทำงานร่วมกันที่ออฟฟิศน้องแอดมินปักเลขที่บัญชีแล้วก็คือว่าเอาเข้าบัญชีส่วนตัวแต่ปรากฏว่าคุณก็ไปว่าเขาคุณบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำไม่ให้คนไทยต้องถูกเอาเปรียบบัญชีที่เป็นบัญชีผมคนเดียวผมรับผิดชอบฟังวันนี้แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานผมรับผิดชอบผมขอให้ทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ผมอยาก 7-Eleven หรือเจ้าสัว CP ผู้กินรวบประเทศบริจาคให้ผม100 ล้านบาทลงบัญชีนี้เร็วที่สุดครับขอ100 ล้านบาทเพราะคุณก็รวยจากคนไทยและคุณก็สนับสนุนรัฐบาลไทยคุณก็ได้สัมปทานเยอะผมจะเอาไปทั้งหมดเป็นสะพานต่อผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ขอให้ 7-Eleven ช่วยบริจาคเงินให้ผม100 ล้านคนผมจะมาทวงเรื่อยๆเพราะเงินแค่นี้น้อยมากสำหรับสิ่งที่คุณได้จากสังคมไทยคุณณวัฒน์ครับผมขี้เกียจพูดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ CP เขาก็ออกแถลงการณ์ตอบโต้มาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทในเครือเขาในบริจาคช่วยสังคมไปแล้วในช่วงโรคระบาดนี้ 1,200 ล้านบาททำแจกผ้าอนามัยไป16 ล้านชิ้นอุปกรณ์แพทย์ต่างๆให้โรงพยาบาลกว่า 2,000 แห่งทันทีเลยคุณก็สวนกลับเขาทันทีสวนกลับผมขี้เกียจอ่านนะเรื่องที่คุณพูดนะฮะเอาละคุณพูดบอกว่า CP หากินบนแผ่นดินไทยเพื่อต่อระดับผู้ปกครองและยัง